ระวังให้ดี มันจ้องจะเล่นคุณอยู่ คืนหมีฆ่า The World of Killing People หนัง slasher ไล่เชือดเลือดสาดจากเนรมิตหนังฟิล์มพร้อมปลุกความกลัวของคุณให้ทะลุจุดวีการไล่ล่าที่คุณไม่เคยคาดคิดกำลังจะมาถึง เมื่อคนที่ไว้ใจอาจไม่ใช่อย่างที่คิด
แกไอ้เก่ง เพื่อนของเรา มา
ผลงานเดบิวต์ความสยองจากแชมป์การพงศ์ผู้กำกับหน้าใหม่ไฟแรงที่เคยผ่านงานผู้ช่วยผู้กำกับร่วมกับลีทองคำผู้สร้าง The Maid สาวรับใช้ ขอสานต่ออุดมการณ์รุ่นพี่เขย่าขวัญคนดูด้วยฉากโหดและจุดหักมุมที่คาดไม่ถึง พบกับเรื่องราวของกลุ่มเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดที่นัดกันจัดทริปวันหยุดณที่พักกลางป่าลึกทว่าการกลับมาเจอกันครั้งนี้กลับไม่สนุกอย่างที่คิด เมื่อพวกเขากำลังถูกใครบางคนจ้องมองอยู่ตลอดเวลา ยิ่งเวลาผ่านไปเท่าไหร่ความลับที่พวกเขาไม่อยากให้ใครรู้กำลังจะถูกเปิดเผยออกมาภายใต้หน้ากากหมีเปื้อนเลือดกำลังจะนำมาซึ่งชะตากรรมที่จะเปลี่ยนชีวิตของเขาและเธอไปตลอดกาล
มึงรู้ปะว่ามึงโชคดีขนาดไหนที่ไม่อยู่ในเหตุการณ์วันนั้น
รวมทีมนักแสดงไทยฝีมือเด่นเข้าร่วมเกมไล่ล่าสุดระทึกในสถานที่ปิดตายแคร์ ปณิสรานักแสดงสาวหน้าเก๋จากเทอมสองสยองขวัญ สานต่อความหลอนจากหนังผีสู่หนังไล่เชือด ฝน ศนันธฉัตรนักแสดงสาวลูกหวานจากฮอร์โมนเดอะซีรีส์และไบค์แมนเตรียมแจกเสียงกรี๊ดในงานโหด กันสมายชนกันต์พี่วากโตโหดจากโซตัสเดอะซีรีส์เตรียมเผชิญหน้ากับฆาตกรโหด เฟียต ภัชทาหนุ่มพลังเหนือโลกจากซีรีส์ The Gifted ต้องรับบทเป็นคนธรรมดาในสถานการณ์ที่เหนือกว่าปกติ ปังปอนด์ อัครวุฒิหนุ่มหน้าหวานสายอารมณ์ดีจากซิทคอมเสือชะนีเก้ง สองพันยี่สิบเอ็ด เตรียมหุบยิ้มน้อมรับชะตากรรมโหด รวมโดยสามนักแสดงฝีมือดีเต๋า เศรษฐพงศ์และบีธีรพงศ์ในบทบาทของเหล่าคนดวงซวยที่ต้องตกอยู่ท่ามกลางเกมล่าปริศนา และคนสุดท้ายที่คุณต้องไม่เชื่อสายตาว่าเธอจะมาเล่นหนังแนวนี้แพนเค้ก เขมนิจพร้อมประเดิมงานสายโหดเล่นหนังไล่เชือดเลือดสาดครั้งแรกในชีวิต ส่วนใครที่สงสัยว่าทำไมต้องเป็นหมีผู้กำกับแชมป์เขาได้อธิบายไว้ว่าตามธรรมเนียมหนัง slasher ฆาตกรจะต้องใส่หน้ากากเพื่อให้ขัดแย้งกับโทนเรื่องที่มีการไล่ฆ่าตลอดเวลาพวกเขาเลยมองว่าตุ๊กตาหมีมีความหยอกล้อนิดๆกับหนังแนวนี้ที่ต้องเป็นหน้ากากน่ากลัวพวกเขาเลยบิดไปอีกมุมหนึ่งและมองอีกมุมแววตาสุดแบ๊วของมันก็แอบโรคจิตไม่เบา หมีโหดเตรียมประกาศศักดาโดยฉากเลือดสาดที่ผู้กำกับแชมป์สัญญาไว้ว่าไปสุดแน่นอน
นี่เล่นตลกอะไรกันเนี่ย คุณจองมาหรือเปล่าครับ
ไม่มีอะไรหรอกมึง แค่ผ่านวันหยุดนี้ไปก็เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้ว
คืนหมีฆ่า The World of Killing People หนึ่ง กันยายนในโรงภาพยนตร์ ก่อนจากกันไป บอกพวกเราหน่อยครับว่า คุณคิดว่าใครจะตายคนแรก ถ้าคุณชอบหนังระทึกขวัญ ก็อย่าลืมกด sub กดแชร์ กดไลค์ และกดปุ่มแจ้งเตือนเอาไว้ เพื่อไม่ให้พลาดหลากคอนเทนต์สุด exclusive เจาะลึกถึงหนัง หลากหลายกว่าใคร ที่เดียวที่จอดอ Just do it พิมพ์ Just do it ภาษาอังกฤษ ส่วนดูภาษาไทย